มิลินทปัญหา กันที่สองมิลินทปัญหากัน บรรยายโดยอาจารย์ไชยวัฒน์ กปิลกาญจน์ วันอังคารที่ 8 กรกฎาคม 2546
จบเวทนาลักษณะปัญหาที่9นะ มีอะไรสงสัยเกี่ยวกับเวทนาบ้างไหมครับ
เวทนานี่ดูเหมือนจะแปลกกว่าเจตสิกเลย
แปลกตรงไหน
ตรงที่ทำไมเขาถึงมีลักษณะได้ถึงสองอย่างทั้งรับทั้งเสวยด้วย
คือ
มันแปลก
ได้รับรสของอารมณ์ นะเราต้องรู้ต่อไปอีกว่า ได้รับอะไรได้อะไร ได้รับรสของอารมณ์ นะครับ เสวยก็เสวยรสของอารมณ์ นะได้รับนั่น มันคล้ายๆกับว่า อะไรนะ เวลาที่ ทำแล้ว ได้ผลทันที นะ ไอ้เสวยนี่ ในเวลาที่ทำนะครับในอุปมาครับยังไม่ได้เสวยนะทำกุศลกรรม ได้เสวยความสุขก็ต่อเมื่อหลังตายเข้าถึงสวรรค์ นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าได้รับน่าจะเป็นเวทนาที่เป็นกุศลหรืออกุศล เวลาที่ทำ ในกุศลหรืออกุศลได้รับความสุข ได้รับความ ทุกข์อะไรไปนะครับนั่นแหละ ทันที นะทีนี้ ถ้าเสวยน่าจะเป็นเรื่องของวิบากนะครับ ทำกุศลอกุศลเอาไปแล้วนะยังไม่ทันให้ผลเนี่ย นะวิบากมันจะเกิดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ชาตินี้ก็ได้ชาติต่อไปก็ได้ นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นชาติต่อไปนั่นแหละเพราะฉะนั้น นะท่าน พอทำลงไปแล้วยังไม่ทันได้เสวยผลของการกระทำลอยตายก่อนเข้าถึงสวรรค์เห็นชัดเลยทีเดียวว่าเสวยสุข ถ้าลงนรกก็เห็นชัดว่าเสวยทุกข์นะครับอาการที่เสวย รู้สึกว่าจะดื่มด่ำในอารมณ์มากกว่าได้รับนะ ได้รับมัน ประเดี๋ยวประดาวชั่วในเวลาที่กำลังลงมือทำ <laughs> สมมุติว่า ท่านทำกุศลนะครับ ได้ปฏิคาหกคือผู้รับ นะที่ท่านศรัทธาภิกษุผู้มีศีลสำรวมนะโดยเฉพาะได้ใส่บาตรพระพุทธเจ้า แม้เวทนา นะที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นสุขเสียเหลือเกินนั่นแหละได้รับ นะรู้สึก เป็นอย่างนั้น แต่ว่าหลังจากทำไปแล้วนะครับ ท่านบอกว่าวิบากของการใส่บาตรให้พระอรหันต์นั้นนับไปได้แสนชาติ สุขสบายไปแสนชาติ ยิ่งกว่าไอ้ความสุขยิ่งกว่ามีมากกว่าเวลาที่ให้ไป เวลาที่ให้มันก็เฉพาะวันนั้น หรือวันต่อไปทราบซึ้งหน่อยนะครับหรืออีกหลายวันหรือตลอดชีวิตก็แต่ก็หมดกันแค่นั้น แต่ไอ้ความสุขที่ได้รับ ที่เราจะได้เสวยในชาติต่อๆไปแม้ตั้งแสนชาติคิดดู นะครับ อานิสงส์นะสิอานิสงส์เขาก็วัดกันที่เวทนาเป็นสำคัญนะ ก็ได้เหมือนกันก็อานิสงส์ได้เหมือนกัน ไอ อันแรกสิไอ้ที่ใส่บาตรที่อานิสงส์
เสวยนั่นเป็นผล
พอได้ทำบุญแล้วตายไปได้เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เสวยความสุขอันนั้นเป็นวิปากผล นะครับ ผลคือวิบาก ผลมีสองอย่าง นะครับ วิปากผลกับอานิสังสผล อย่างท่านได้ฟังธรรมโสตวิญญาณของท่าน เป็นประเภทไหนกุศลอกุศลวิบากหรือกิริยาคุณมนวิปากครับโสตวิญญาณ โสตวิญญาณเป็นกุศลอกุศลวิบากหรือกิริยา โสตวิญญาณ ขณะที่ฟังธรรมเฉพาะไอโสตวิญญาณ เป็นอะไร กลับบ้านไปเปิดปริเฉทหนึ่งดูซะหน่อย นะ พวกนี้เป็นวิบาก นะทวิปัญจวิญญาณ เป็นวิบาก นะถ้าเป็นกุศลและดวงไหนเรามาหากุศล แบบอย่างของเราอะนะไม่ต้องไปพูดถึง อย่างอื่นหรอกฌานเชิญอะไรก็เราก็ไม่เคยได้ นะครับเพราะฉะนั้นกุศลของเราคือมหากุศล8ดวง นะสรคตด้วยโสมนัสสัมปยุตกับญาณเป็นอสังขาริกเป็นสัสังขาริกอะไรต่ออะไรนั่นไม่เห็นเกี่ยวกับโสตวิญญาณเลย นะครับโสตวิญญาณเป็นพวกวิบาก นะ อันนี้เป็นวิบากผลของกรรมดีที่เราได้ทำไว้ ครั้งไหนก็ไม่รู้ จึงเป็นเหตุได้ฟังดีๆ นะครับ <coughs> นะครับแล้วแต่ว่าเราก็ต้องทำประโยคะเปิดโอกาสให้ตัวเองด้วยนะ เพราะถ้าหากว่าจะไปเตะตามศูนย์การค้าไม่มีทางที่ ธรรมะจะลอยลมไปตามไปเข้าหูให้จนได้มันไม่มี นะครับต้องไปในสถานที่ที่สมควรใช้ความพยายามในปัจจุบันเขาเรียกว่าประโยคะ จึงจะมีโอกาสนะครับประโยคะสมบัตินะจึงจะมีโอกาส ได้ฟังธรรม นะ พอฟังเกิดโสตวิญญาณขึ้นตอนนะ ตอนฟังนี่ยังอยู่ในขั้นอะไรนะประโยคะแต่เพราะทำอย่างนี้คือเพราะพยายามฟังนี่แหละ กุศลครั้งไหนก็ไม่รู้ที่เราทำจึงมีโอกาสให้ผล สร้างโสตวิญญาณให้เกิดขึ้นมาได้ยิน นะครับ นะ เพราะฉะนั้น ไอ้โสตวิญญาณนี้จึงเป็นวิปากผลของกุศลกรรมที่เราทำมา และอานิสังสผลได้เลยนะอานิสงส์ คืออะไรทราบไหม อานิสงส์ สุข โสมนัส นะปัญสติปัญญาอะไรที่มันไม่เคยมีก็มามีขึ้นในตอนนี้ก็เรียกว่าอานิสังสผล นะครับ เห็นไหมสุขโสมนัสเวลาได้ยินได้ฟังธรรมนะไม่เป็นวิบากไม่ได้เป็นวิบาก เป็นอะไร ถ้าไม่เป็นวิบากแล้วเป็นอะไรคุณรู้ว่ากุศล เป็นกุศลสิครับเป็นกุศล นะเพราะคำว่ากุศลนั่นนะหมายทั้งจิตเจตสิกนะโสมนัสปีติอะไรมันเป็นเจตสิกที่เคยร่วมกับกุศลจิตก็ต้องเป็นกุศลตามจิตนั่นแหละไปด้วย สติก็กุศลปัญญาก็กุศล นะครับอานิสังสผลจึงมีเยอะ นะ เหมือนกันนะครับในเวลา ที่ได้ยินได้ฟัง ถ้าได้ยินเขาด่า วิปากผลนะครับคือเป็นวิบาก นะของอกุศลกรรมที่ได้ทำไว้ และอานิสังสผลน่ะคืออะไร ทุกโทมนัส นะโทสะความรำคาญอะไรต่ออะไร แต่ว่าอานิสังสผลเนี่ยเป็นของไม่แน่นอน เพราะปรากฏว่าพวกเดรัจฉีฟังธรรมของพระพุทธเจ้าก็หาเกิดปีติโสมนัสอะไรไม่ ทั้งที่วิบากของเขามาจากกรรมดีนะ ได้ฟังอย่างนั้นมันดีแล้วแต่เขาไม่เอาเอง เพราะฉะนั้นจึงไม่ได้อานิสังสผล นะหรือว่าอย่างเราถูกเขาด่าเขาว่าแต่ว่าเรามีโยนิโสมนสิการในคำที่เขาด่า นะไอ้ทุกข์โทมนัสหรือว่าไอ้ความโกรธความขุ่นเคืองอะไรเขาไม่เกิดนะครับ นั่นก็เป็นอานิสังสผลนะแต่มันกลายมาเป็นด้านดีได้ ขึ้นอยู่กับการทำไว้ในใจ แต่วิบากนะมันเลี่ยงกันไม่ได้ นะ นะอานิสงส์นะเปลี่ยนแปลงได้ <laughs> วิบากเปลี่ยนแปลงไม่ได้ <laughs> เอาละ ต่อไปปัญหาที่10สัญญาลักษณะปัญหา ปัญหา ถามถึงลักษณะของ สัญญานะ สัญญาคืออะไร ธรรมชาติที่จำได้ หมายรู้เขาว่าอย่างนั้นนะครับจำได้หมายรู้แต่ความเป็นจริงแล้วหมายรู้ก่อนนะ หมายรู้ทีแรกยังจำไม่ได้ แต่หมายเอาไว้เพื่อประโยชน์แก่การจำได้ในภายหลัง นะเช่น เราไปเจอคนนี้นะครับอ๋อนี่คนนี้เหรอที่ชื่อนี้เดี๋ยวต่อยังติดต่อกันอีกในวันหลังอ่ะ เดี๋ยวหลงคนอ๋อคนนี้ก็มีไฝที่ริมฝีปากหมายเอาไว้ นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะแล้วก็ พอไปเจออีกทีก็เลยจำได้ นะครับ เหมือนกันสัญญา นะ ในอารมณ์ที่ยังไม่จำก็หมายไว้ก่อนไอ้หมายไว้ก็เป็นเรื่องของสัญญา นะต่อมาก็จำได้ จำได้ก็เป็นเรื่องของสัญญาไอ้ตอนจำได้ก็ยังทำกิจหมายเอาไว้อีกนะ เพื่อประโยชน์แก่การจำได้ต่อไปเรื่อยๆ นะครับ ทั้งที่ไอ้เจ้าตัวเนี่ยอาจจะ ไม่ได้ตั้งใจทำอย่างนี้ก็ได้แต่ธรรมชาติของเขาเป็นไปเองอย่างนั้น นะครับ บางเรื่องบางราวเราไม่อยากจำเลยนะครับแต่ว่าอุตส่าห์จำอยู่งั้น นะครับ ไม่อยากจำก็จำ ไอ้ที่อยากจะจำกลับลืม ไอ้ที่ไอ้ของอะไรที่เราอยากจำนะครับ ไอ้ที่ลืมเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ เวลานั้นต้องการจะ นึกถึง นะครับ มันนึกไม่ได้ไม่ใช่ความผิดของสัญญาความผิดของอะไร สติไม่เกิด นะครับ พระอานนท์จำ 84,000 ธรรมขันธ์ได้ไม่หายหกตกหล่นสักนิดเดียว พระอานนท์ใช้อะไรจำ สัญญาใช่ไหม สติ สติ ธรรมขันธ์คำสอนของพระพุทธเจ้าลึกซึ้งเหลือเกิน นะสัญญาไม่มีอานุภาพจะเก็บเอาได้ขนาดนั้น สัญญามันก็แค่จำรูปพรรณสันฐานเขียวเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ผิดพลาดได้ด้วยนะ ท่านถึงอุปมาสัญญาเหมือนไอ้ความจำของสัตว์เดรัจฉาน นะไอ้หุ่นไล่กาแท้ๆก็ไปจำว่าเป็นคน นะเห็นไหมครับไม่มีความลึกซึ้งอย่างถึงในอารมณ์ไง นะเห็นรูปร่างเป็นอย่างนั้นนุ่งใส่เสื้อนุ่งกางเกงอ้ายคน นะครับ นะนกกาอะไรต่ออะไรเห็นข้าวกับโคนก็ไม่กล้าลงอะไรลงนาเขาเนี่ยเพราะว่าสัตว์พวกนี้มันมากด้วยสัญญา นะครับ เป็นอย่างนี้เนี่ยอานุภาพของสัญญาเป็นแค่อย่างนี้ แต่เรื่องของธรรมขันธ์นะไม่ได้จะไปจำแบบรูให้กายอย่างนั้นไม่ได้นะครับต้องมีสติ แต่ว่าสัญญาก็ทำหน้าที่ไปแล้ว นะครับบ้างพูดง่ายๆว่าสัญญานะ จำไว้ นิดหน่อยนะครับ ส่วนหนึ่งนะ เป็นเกี่ยวกับคำพูดนะครับ พูดพระพุทธเจ้าพูดไว้ว่าอะไรจำ นะครับแค่นี้สัญญาได้ แต่ว่าที่พูดอย่างนั้นหมายความว่าอย่างไงอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นผลอยู่ในคำพูดนั้น นั่นไม่ใช่สัญญารู้ขนาดนั้นนะมันปัญญา นะถ้าเอามา เสนอให้ปัญญาได้พิจารณาก็ไอ้สตินะครับระลึกได้ นะครับ ทีแรกฟังแล้วเกิดปัญญาก่อนนะและก็ไม่สับสน นะ ในสิ่งที่ปัญญารู้แล้วที่ไม่สับสนเพราะมีสติ ประคับประคองนะครับ พระนาคเสนขอถวายพระพรมหาบพิตรสัญญา สัญชานนะลักขณาสัญญาสัญญามีความจำได้เป็นลักษณะ จำอะไรหรือจำสีเขียวก็ได้จำสีเหลืองก็ได้จำสีแดงก็ได้จำสีขาวก็ได้จำสีแสดก็ได้เนี่ยอานุภาพของสัญญาเห็นไหมท่านพูดไว้ นะจะไปจำสีจำสันฐานอะไร ขอถวายพระพรสัญญามีความจำได้เป็นลักษณะตามประการดังกล่าวมานี้ นะที่เขาพูดว่าสัญญาเสื่อมสัญญาเสื่อมนะเพราะจำอะไรไม่ค่อยได้นะครับเขาพูดถูกไหมควรจะพูดอย่างนี้ไหม สัญญาเสื่อมแม้ผมเนี่ยสัญญาเสื่อมเขาพูดกับผมเมื่อวานนี้เองแม้วันนี้เริ่มเลย สติระลึกไม่ได้ นะ สัญญาเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับจำมันมีแต่ว่าหนักแน่นกับไม่หนักแน่น ถ้าอารมณ์ไหนประทับใจสัญญาก็จะจำบันทึกไว้หนักแน่น ถ้าอารมณ์ไหนไม่ประทับใจสัญญาก็จำนะบันทึกไว้ไม่หนักแน่น นะครับอารมณ์ที่ประทับใจอย่าไปเข้าใจว่าจะต้องดีไม่ดีก็ประทับใจได้คือมันถึง นะ อะไรนะ มันทำนองว่าสะใจ นะครับนั่นแหละนะครับ และบางทีไอ้อารมณ์ไม่ดีนี่แหละอนิจฐารมณ์นั่นแหละแหมนะครับประทับใจซะจริง ไอ้ดีๆยังเก็บ คำพูดเขาไม่หมดเลย แต่เขาด่าแหมยาวเหยียดยืดขึ้นจำได้หมดเลย นะครับไม่มันด่าฉัน อัลไซเมอร์มันเกี่ยวกับรูปธรรมนะ ทีนี้นามมันเป็นไปอาศัยรูปด้วย ถ้าถึงกับขั้นอัลไซเมอร์อย่าไปพูดเลยสัญญาหมดเลย อะไรอะไรเสื่อมหมดเลยนะครับแม้แต่เวทนาก็ยังเสื่อมเลย นะครับ ก็เอาบุหรี่จี้ทดสอบแล้วนะครับแม้กว่าจะรู้สึกได้หันมาดูโอ้ทำไมมันยืดช้ายืดยาดคนเป็นอัลไซเมอร์ นะเกือบจะไม่รับรู้อะไร <laughs>
เวทนา
อะไรฮะ
ประทับใจ เวทนา
สัญญามันก็มั่นคงดิ ไปเจออารมณ์นั้นสัญญาก็จับไว้มั่นคง นะเพราะสัญญามั่นคงสติจึงเกิดได้ง่าย เพราะสติท่านบอกว่าทีระสัญญาปทัฏฐานา มีสัญญาที่มั่นคงเป็นเหตุใกล้ทำให้เกิดขึ้น นะครับ ถ้าสัญญาไม่ค่อยจะมั่นคงนักอารมณ์นั้นไม่ค่อยจะน่าประทับใจ นะ สติก็อืดอาดอยู่หน่อยเราจะเห็นว่าบางเรื่องเรานึกว่าลืมไปแล้วเพราะคิดเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่ออก นะ หรือวางของไว้ตรง ที่ใดก็ตามกุญแจรถ หาเท่าไหร่เท่าไหร่ไม่เจอ นะ ก็ปลงแล้วว่ามันคงจะหายนะ ก็จะใช้กุญแจสำรองอะไรแล้วนะ กำลังอาบน้ำ ปลอดโปร่งโล่ง หายเหนียวเนื้อเหนียวตัว นะครับกายสบายขึ้นมาจิตมันก็โปร่งก็โล่ง สติเกิดง่ายกว่า ไอ้ก่อนหน้านี้ สักประเดียวระลึกได้ขอ วางไว้ตรงนั้นเอง มีคนมาชวนคุยมันเลยลืมอะไรได้ นะครับ
สติสัญญาสติแล้วก็ปัญญาใช่ไหมคะ
สัญญา สัญญาก็เป็นอย่างนี้นะเขาก็รู้เหมือนกัน รู้จำ เพราะฉะนั้นจึงมีส่วนคล้ายสัญญาไอ้ปัญญาที่รู้
จะเรียนถามอย่างนี้ค่ะว่าสามตัวนี้มันเป็นนามธรรมเป็นเจตสิกใช่ไหมคะเพราะเหตุใดมันถึงไปขึ้นอยู่กับรูป
นาม ไปขึ้นอยู่กับรูป
ซึ่งพอรูปเสื่อมเนี่ย
จากว่าแต่เสื่อมอะไรมากมายเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นหวัดอย่างนี้นะครับใจเรานะซึ่งเป็นนามธรรม แม้มันเหมือนกับว่าเป็นโรคตามกายไปด้วยนะ หม่นหมองห่อเหี่ยวไม่เบิกบาน หงุดหงิดนะเจ้าอารมณ์ขึ้นมาเจ้นะ
แสดงว่ารูปยังมีอิทธิพลกับนามมากมาย
มีที่ มีมากมายเพราะเรายัง ตัดความยินดีในรูปไม่ได้ นะรูปเป็นไปทางไม่ดีทางเสื่อมจิตใจเราก็พลอยเสื่อมตาม ถ้ารูปดีเราก็พลอยดีตาม เพราะฉะนั้นคนขี้โรคแล้วไม่จริงเราก็ว่าจะต้องเป็นคน มีจิตใจดีมีปัญญาแม้ยกตัวอย่างพระเถระกำหนดทุกขเวทนาสำเร็จเป็นพระอรหันต์มีสักกี่รูปกัน นะครับ นะ เห็นไหมครับพระพาหิยะ นะ ทำไมพระพุทธเจ้าจะต้อง ทำอย่างนี้ทั้งๆที่ทบก็ทรงรู้อะไรมัน เป็นเลือดทางตรัสรู้ฉับพลันพอรู้ว่าพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นแล้วในโลกแหมแกเดินทางกลางคืนนั้นเลยนะครับ จะมาที่พระเชตวัน ตอนนั้นประทับอยู่ที่ เวรุวันวิหาร นะครับเดินทางไม่พักผ่อนหลับนอนเลยมาถึงเอาเช้าตรู่ นะเหน็ดเหนื่อย หิวมาด้วย นะครับ มาถึงก็ไม่เจอพระพุทธเจ้าถามพระภิกษุที่อยู่ในวิหารว่าพระพุทธเจ้าไปไหน ภิกษุเหล่านั้นก็บอกว่า